สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Tonkla Chanel เราวันนี้ก็มาจะประดับ หัวเสาธง หัวเสาธงนี่นะครับผม เสาบัว เสาบัว ก็หลัง จากที่เราประดับอันนั้นแล้วเราก็จะมาประดับ อุ้ย หัวบัวหล่น หัวบัวหล่น บัว ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วครับผม
แต่ได้ไหมวะ
มันอยู่ใต้นั้น อยู่ใต้นั้นครับผม โอ้ย
หลุดไปดิ ติดกาว
นี่นะครับเราจะมา ซั่วหัวบัวผมซั่วหัวบัว นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์นะผมอุปกรณ์ทำธง อุปกรณ์ทำเสาธง อันนี้จะเป็นไม้ที่เขาประดับแล้วจะมาใส่ อันนี้ก็คือ หัวบัวครับผมอันนี้หัวบัว หลังจากเรา ก็จะนำมาใส่
ปลาตรงนี้
อันนี้มันใส่ไม่ได้ครับผมด้านนี้มันใส่ไม่ได้โอ้ใส่ด้านถูก
เหยื่อมัน
อันนี้ด้านผิดอันนี้ด้านถูกครับผมเราจะใส่ไปลงไป ในเสาธงครับผม อ่านเลยครับผม อ่ะ เราต้องมัดแน่นๆหน่อยนะครับผม ต้องมัดแน่นๆหน่อย ต้องมัดแน่นๆหน่อยครับ
ไม่นี่หรอกเพราะว่า มันต้องแบบจี้กันอย่างนี้ นี่ที่พ่อให้เอามาซ่อมไหมเนี่ย แล้ว
อันนี้นะครับ
คุณให้เอามา
เราจะเอาธง มาจากในนี้นะครับผม ธงผมอยู่ชั้นสุด ชั้น 4แล้วก็มันมาดับ ขอธงชาติครับผม เราจะเอาธงชาติ จะเอาธงชาติมาประดับ
แค่100แหละ
ก็จะดูไม่ได้ครับผมเพราะว่ามันหนังยาง อันนี้ครับผม อันนี้เนาะ อันนี้หัวเสา อันที่เราจะมัด อันที่เราจะมัด เราต้องไปเอาน้ำเอาหนังยางมาก่อนครับผม
150
ว่าเอาเส้นไหน ผมว่าเอามันเส้นนี้ก็พอให้ผม อันนั้นเราจะผูกกันนะครับผม อย่างนี้นะครับ ถ้าหนังยางใหญ่มันก็ผูกไป ก็ผูกได้ก็ ถ้าหนังยางมันใหญ่ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็ไม่ได้แบบอื่นก็ได้ ใหม่ก็ได้ โอ้ย น่าจะยาก ตอนนี้ยากเลยนะครับ
ได้ไหม
เอาล่ะข้างบนเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก่อนให้เห็นอะไรเมื่อกี้ ไม่มีอะไร ต่อมาจะเป็นด้านล่าง ด้านล่างครับผมด้านล่าง ปลายเชือกธงปลายเชือกธงครับผมปลายเชือกธง ปลายเชือกธงเขา มันก็บอกก็บอก
ได้อยู่
โอ้
แว่นไหม แสบตาแทนเลยไม่ยิ่งขึ้นเลย เกี่ยวแว่นไหม เดี๋ยวของเอาเลยนะ ไปว่า
แล้วก็มาเสร็จแล้วเราจะได้เป็นธงแบบนี้ครับ อุ้ย นี่ครับผม แดงขาวน้ำเงินครับผมธงชาติมีสามสี แดงขาวน้ำเงิน เราจะบอกครับผมเราต้องเอาเก็บให้ไปให้ยายทวด ว่า เราแกะน้ำยาง แกะปลายเชือก
เดี๋ยวเอาแว่นในรถก่อน
แล้วก็เอาถุงมาเก็บใส่ถุง
เอาเก็บไปไหนล่ะ
ไปไหนแล้วอ่ะถุงไม่อยู่ละ
อัญญานู่น
กระเสาธงเนี่ย เอาเสาธงมาเลย เอามาดิเลย มาดิ มาดิเอามาดิ เอามาดิเอามันไป เอามันไป
ไม่รู้ เดี๋ยวแว่นก่อน
เราจะเอา ธงสีม่วงออก เราจะเอาธงสีม่วงออก ธงประดับ ไปเดี๋ยวเราก็
โอ้ มาตั้งนานเนี่ยจะได้ใช้ไหม
อ๋อ
ที่ ไอ้ยะ มาก็แล้ว
เสร็จแล้วนะครับ กล้องยังเปิดหรือเปล่ายังเปิดนะครับผม อันนี้ก็เป็นเสาอีกอันหนึ่ง เราจะถอด เสาตรงนี้ เขาบอกว่าให้เป็นการเกียรติ ตรงอันหนึ่งอยู่นี่ ใส่หนังยางไปด้วยครับผมใส่หนังยางไปด้วย แล้วเขาจะได้มัด เดี๋ยวแค่อันเดียวแล้วครับหนังยางเขา ประมาณสัก2 เส้น เอาลา ได้ครับผม ก็มี ม่วง
ลา เธอสัญญากับฉัน ไม่ว่ายังไงเราจะไปรักกัน เอาอย่างนี้หรือเปล่า ได้นะ แม่เราถูกไหม กินนะกินนะ
แม่ครับผมอยากไปบ้านยายทวด
ยาย
บ้านยายทวด
ยาย ยายยายจะไปไหมนะไม่ไปแล้ว
ยาย อยากไปบ้านยายทวด บอกว่าไป ของยาย บอกว่าไปของยาย มันจะเอา ยาไป เก็บได้
แกตาย แกตายเหรอ แกตายเหรอ
โอ้กับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ ลืมกดไลค์ไว้ด้วยนะครับผม